สีทองมาสวัสดีครับ สีทองออกมาเล่นนะคะ ให้เขาออกมาเล่นตรงหน้าบ้าน เพราะว่าสีทองเป็นตัวเดียวที่ ที่ว่าง่าย <laughs> ไม่ไม่ดื้อไม่อะไรนะคะเนี่ยค่ะ พาออกมาเขาก็เดินเล่นของเขา แต่ว่าถ้าตัวอื่นๆก็ไม่แน่ใจว่ากลัวเขาจะวิ่งนะคะ กลัวเขาจะวิ่ง เดี๋ยวจับไม่ทัน <laughs> ก็ จะพยายามพาน้องออกมาเล่นนะคะ ดูเขามีความสุขมากนะคะ ที่เขาได้เล่น ที่เขาได้ออกมาเล่นข้างนอกนะคะ คนในอยากออก คนนอกอยากเข้า <laughs> ตัวที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเขาก็อยากไปสำรวจอะไรในบ้านด้วยนะคะ พวกที่อยู่หน้าบ้านน่ะ แต่ว่าพวกที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็อยากออกมานะคะ อยากออกมา ก็เลยให้ออกมาเล่น ให้สีทองออกมาลองเล่นดูก่อน ให้ลองเล่นอยู่คนเดียวก่อน เขาก็ไม่ไปไหนนะคะ ส่วนขาวเขาก็ไปเดินมาแล้ว บัวขาวเขาก็ เข้ากรงไปแล้ว รู้หน้าที่ว่าเข้ากรงแล้วก็ต้อง อยู่เงียบๆ ไม่ดื้อไม่ซน สีทองเขาจะเป็นที่แบบว่าแมวตัวเล็กที่สุดนะคะ ใน ในบ้านนะคะ ตัวเล็กสุด ชมวิวชมนกชมไม้นะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสามทุ่มนะคะ ที่นุกทำคลิปนะคะ แต่นุกถ่ายคลิปเอาไว้ตั้งแต่ตอนเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะ เสร็จจากนี้แล้วก็จะกินข้าวนะคะ <laughs> กินข้าวสามทุ่ม ข้าวเย็นนะคะ เป็นยังไงสีทอง เราชอบบรรยากาศข้างนอกนี่มันจะเย็นกว่าข้างในเยอะนะคะ อากาศมันจะบริสุทธิ์ปลอดโปร่งกว่ากันเยอะนะคะ ข้างในมันก็ ก็คือในบ้านนะคะ ในบ้านนะคะ อากาศมันก็ไม่ได้ถ่ายเทได้ดีเหมือนข้างนอกนะคะ ไง เห็นนกแล้วก็มองนกนะคะ ชมนกชมไม้ แมว แมวจรที่อาอาเอามาให้นะคะ สีทอง คือก็เหมือนจรนะคะ เพราะว่าคนที่เขาเลี้ยงอยู่เขาไม่อยากเลี้ยง เขาจะเอาไปทิ้ง สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ